ตัวล็อกรุ่น F302PR สามารถใช้แทนลูกบิดได้ทันที มีฟังก์ชันการใช้งานมากถึง 4 ฟังก์ชัน 1. ใช้คีย์การ์ด 2. ใช้รหัสผ่าน 3. ใช้มือถือ 4. ใช้กุญแจไข นี่คือที่ใส่ถ่าน ตัวเปิดปิด double lock ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่บริษัท VOCA Building Material จำกัด